เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ เป็น Honda ครับ Civic Dimension โฉมตาเหี่ยวปี 2001 นะปี 2001 ทำหน้าเป็นตาเหี่ยวครับรถพร้อมใช้ภาษี 68 ครับ เครื่องเกียร์ดีเล่มชุดโอนครบ วิ่งทางไกลได้สบาย บอดี้ดีสีสวยครับ แม็กก็สวย ยางดอกหนาๆเลยครับ ใช้กันได้อีกยาว เกินล่างรอบคัน ห้องเครื่อง VTEC นะครับ เครื่อง VTEC ตัวเครื่องสะอาดสะอ้านสวยๆคันหน้าบางๆตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆไม่มีรอยชนหนัก คุ้มๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่นครสวรรค์ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ รถสวยๆครับ ไปขับเที่ยวขับใช้งานสบาย 63,000 บาทครับ ภาษี 68 พฤศจิกา 68 นู่นเลยครับ เต็มปีครับ ยาวๆ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ